สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่ Aum สายแบ๊วนะคะ ก็วันนี้จะมาให้ดูสไลม์ที่อุ้มทำแล้วมันเหลวนะคะ จะเป็นสีจืดๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าสีในกล้องเนี่ยมันจะจืดมากนะคะ ก็อันนี้เป็นสไลม์สไลม์สีส้มอมชมพูนะคะมันจะน่ารักมากๆเลย ถ้าเห็นของจริงนะ ก็จะน่ารักมากๆเลย <coughs> ตอนนี้สไลม์มันเหลว ซึ่งทุกคนก็รู้แล้วว่ามันแล้ว อุ้มจะคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะ อุ้มก็จะใส่แป้งลงไป ลืมเปิดฝา ใส่แป้งเด็กดีนี่คริสไปนะคะ โอเค แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ถ้าใครรู้วิธีแก้สไลม์เหลวนะคะ ช่วยมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะ เพราะว่าอุ้มไม่รู้จริงๆ อันนี้ใช้มือถ่ายนะ ที่ตั้งกล้องหายไปไหนไม่รู้ อืม นั่นแหละสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ